สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยแต่เดึกแต่เช้ามื้อนี้
สบายดี หนาวเด้อพี่น้องมื้อนี้หนาว
เบิ่งเสือไม่น้อยก็ฮู้
แม่น้อยสิไปพาอันไปถอดอันนี้แหละแต่มันก็ยังยังเคี้ยวอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ
ออดเผือก เดี๋ยวออกไปอันบ่แปดโมงกินก็เปิดเนาะ แม่นบ่
ประมาณนั้นแหละ
แปดโมงจังพาเพิ่นไปคราวเดียว
เอานะ พี่น้องเอ้ย สิได้ถอดออกได้สุมเจ้าสิได้เห็นความมันขี้ได้ของข่อยหรือว่าความงาม
อ้ออ้อเขาใส่อีกที่หนึ่งบ่แม่นบ่
อืม
ใส่ใหม่อีใด
ใส่เขาก็สิใส่บางกว่าเก่าหรอวะ
เออแม่นบ่เขาเปลี่ยนเผือกซื่อๆเขาเปลี่ยน
อืมไปเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย
เออไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนอันนี้ออกแล้วเขาก็สิติดอันอันตัวบางๆให้แล้ววะซ้ำมัน มือตัดไหมพุ่นแหละบัด
เออแม่นเลย
วันที่อันเก้าแปดพุ่นแหละบัด
รอคอยเนาะหัก
คือ
ตาเจ้าก็ยังเขียวเนาะอ้นเบิ่งว่า
คือเห็นกระดูกโผล่เลยได้พี่น้องเอ้ย
จ่อยลงจ่อยลง
เออกระดูกโผล่เลยได้ดีได้ดี
ลดลงจ่อยลงจ่อยลง
อันนี้ขอเว่ายังน้อยหนึ่งเนาะเอาเว่าเรื่องน้องทองก่อนเนาะลามหนึ่งน้องทองก่อนตัดอิดเนาะ บอกอันเห็นเม่นมาอันช่องลูกข่อย
อ๋อเลือดคอมเมนต์
อืม บอกว่าน้องทองไปอยู่แล้วนี่บ่มีขี้ขาอันรับไส้อันนะทำนองนี่แหละความหมายของเรากะ อืมไผสิเลี้ยงลูกให้มึงนะอีคุณนายนะทำนองนี่นะอ๋อที่ผ่านมาน้องทองไปเลี้ยงลูกข่อยเด้อ
เออ
เราแค่เอาเล็กๆน้อยๆยามข่อยไปหลิน เนาะ
เออยามหานั่ง
ยามน้องนัดเอาไปหลิน
อ่า
น้องนัดกี่ฮอดน้องน้องนัดเอาไปหลินแล้วกันนั่งทองแล้วก็
เล่นน้ำเนาะ
เบิ่งน้องเล็กๆน้อยๆเด้อแล้วข่อยก็ไปเอามา บ่แม่นนางทองเลี้ยงลูกข่อยได้
แมนแมน
เจ้าคิดผิดอันนั้น
แมนแมน
สองมากะว่า อันนี้ผู้นี้ให้ เอฟ ซี นี่ก็เราเคยเม่น เม่นดีและให้กำลังใจอ้นตลอดอยู่บางบางครั้งเราบางทีเราจะบ่เข้าใจเนาะที่ว่าน้องลุงกินปิ้งกับปูนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง
อืม โอ้
กินปิ้งกับปูนาว่า อัน ไปเสริมสวยเพื่อ ลูกกินตะไคร่กับปูนาน้องลุงแล้วหมักแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อ้นมีทั้งหมูมีทั้งปลาให้กินเราก็บ่กินบ่เห็นบ่มีซี้นปลาอยู่ลุงกินแม่ซี้นปลาแล้วก็เราบ่กิน ปลากระป๋องก็มี
เราอยากกินกระปู
เอาเฮ้ยเจ้าคือขอดังแต่เฮ้ยตกใจตลอด
<laughs> เคาะหวดเข่า
อืม นะพี่น้องน้องลุงเราเป็นคนที่ว่ากินเล็กๆน้อยๆเราก็อิ่ม เออนมเนยอิหยังข้อยก็ให้ไปเอาเฮือนแม่เฒ่าน้อยมากินโลด
บ่ได้ขาดพี่น้องเอ้ย
อืมข้อยบ่ได้ให้ลูกข้อยหิวบ่แม่นว่าเออนางอ้นเสริมดังมานี่ลูกอดอยากทั้งน้องเมฆทั้งอัน น้องลุง น้องลุงหาคนเป็นแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเราว่าเราสิอัน คนมีเนื้อหนังคือน้องว่าสิซะ เราเป็นคนพร้อมแต่ไรแต่ไรแล้ว
หักเรากินเนาะเรากินหลายไดเรากินน่ะ
อืม กินช่วงนี้เรากินหลายอยู่
เออเรากินหลายอยู่เราจอ
อืม
เราแห้งนั่นแหละอ้นเราถูเฮือนก็ได้ล้างถ้วยล้างบ่วง
แม่น
น้องลุงน่ะ
เราสิเป็นคนกินช่วงนี้
ตาข่อยเห็นในตาข่อยดอกพี่น้องเอ้ย
กินหลายแต่เรากินซ่านะพี่น้องเข้าใจบ่ เราสิกินสิคอยซ่าเราสิกินไปเรื่อยๆของเราตามอำเภอใจของเรา
เอา
เอาผัวข่อยนี่ก็ข่อยแนมช่องเถื่อเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดใส่ข่อยบ่จัก
<laughs> โอ้ยสิหัวสิดอกหน้าจะว่าถีบแม่งกระดักกระเดือ
เถื่อที่สามเลยนี่
อันมวยเด้
เถื่อแรกก็อันเฮ็ดอันตกใส่วางนี่
เออ เคาะเคาะคิดว่าเขาว่าสิติดอันมวยเพิ่นก็เลยขอตุ้ม
อืมตรงมันไปติดปานนั้น ข่อยก็เลยเคิกเลยนะจะข่อยเว้าฮอดใส่
บอกว่าเออข้าวพวกเจ้างามเนาะขาวเนาะก็หากระซื้อข้าวมา หากบ่เอ้ยบ่มี บ่ค่อยเปลืองดอกข้าวนะ
เด้ข่อยลืมดอกข่อยเว้าฮอดใส่
เออเว้าฮอดเรื่องอัน เรื่องอันลุงเรากินข้าว
อืม
เรากินข้าวซ่าเรากินหลายอยู่หางเราก็แข็งแรงอยู่เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานได้ว่าซั่นเถอะเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแม่นแหละ แม่นเป็นนมเป็นเนยอิหยังก็ไปโรงเรียนเขาก็ซื้อยัดใส่กระเป๋าให้คันข่อยไปส่ง หรือว่าคันบ่ไปส่งเขาก็เอาเงินให้เราไปซื้อกินอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย ลูกสาวข่อยนั้นบ่ได้อดเด้อพี่น้องเด้อ
น้องลุงนั้นเรามักกันกินกับปูนานะคือน้องนัดคือกันเราก็ยังจ้ำอองมันแหละมันแซ่บเด็กน้อย
อืม เราอยาก
เฮาผู้ใหญ่ก็ยังมักอ้นเนาะ
เราอยากกับปูนาพี่น้องข่อยก็เลยซื้อไว้ให้ลูกข่อยเมื่อวานนี่เราอยากจ้ำมันเหลืองๆมันหั้นนะ
เออ มันมันนั่นแหละ
อืม บ่แม่นว่า
อองมันน่ะ
บ่แม่นว่าสิอดสิอยากแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ อ้นซุมื้อนี้อ้นก็ถือว่าอ้นมาฮอดจุดนี้ก็ ถือว่าก็มาไกลกว่าแต่เก่าหลายเนาะน้องเนาะ แต่เก่าก็ ทุกข์อยู่แต่ว่าแนวกินนี่เขายอมรับเลยว่าบ่ได้หิว บ่ได้หิวแม่มอนเราเลี้ยงดีเราเลี้ยงลูกแบบถึงถึงสิทุกข์แต่ว่าบ่หิวแนวกินว่าสิซะ
บ่ได้อดบ่ได้อยากว่าซั่นน่ะ
อืม อยากกินปลาก็ได้กินอยากกินหมึกกินกุ้งอิหยังแม่เราซื้อมาให้กินแต่บ่ได้เฮ็ด YouTube กะ
อืม
อืมแต่ว่าเรื่องอันเงินบ่สิไปซื้อทองใส่บ่สิไปสร้างบ้านบ่สิไปซื้อรถบ่เอออันนั้นบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีอันนั้นนะ
อืม
ก็ถือว่าส่ำเฮือนอ้นนี่ก็ถือว่าพอเพียงเนาะพี่น้องบ่ถึงกับว่าขาดหรือก็บ่ถึงกับว่ารวย ก็พอเพียง
พอกินพออยากเนาะอ้นเนาะ
อืมแม่น
พอกินพออยาก
และการเลี้ยงลูกลามมาฮอดน้องเมฆบัดนี้ อืม
<laughs> น้องลูกน้องเมฆโดนมันบ่
เออว่า
<laughs>
ลูกมึงหาเลี้ยงให้มันดีๆเด้อว่าซั่น อันนี้ สิว่าสิซ่านี่มันลูกของข่อยเนาะ ลูกข่อยสิเป็นจั่งใดก็ลูกข่อยเนาะลูกข่อยสิเออบ่หรือสิเว้าบ่เป็นก็อันนี้มันลูกข่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเราก็ต้องฮักและลูกเรา
ข่อยสิเลี้ยงแนวใดก็ลูกข่อยจักสิเว้าจั่งใดแหละคือลูกเจ้าแล้วข่อยยังบ่วนเลยลูกเจ้าเพราะว่าข่อยบ่ฮู้เจ้า เจ้าอาจจะฮู้จักข่อยเนาะ
แม่นแหละลูกเราอยากบ่อยาก
อืม
เป็นอะไรเราก็เลี้ยงและลูกเราก็แพงอยู่แล้วหาของดีๆเข้าให้ลูกกินเนาะ
แม่นเลยก็ต้องแพงจ้ะพี่น้องนะ แม่น
หาเงินผู้มื้อนี่ก็หาเพื่อลูกแล้วว่าอ้น
บ่อดบ่อด
เนาะ
แม่นแล้วอันนี้ก็
อืม
จักปีเลยพี่น้องข่อยคิดมาข่อยอยากเสริมสวยจนกระทั่งมาฮอดจุดนี้ข่อยยังได้เสริม ของมีแหน่ข่อยก็อยากเฮ็ดเพราะว่าเงินเดือนข่อยก็หลายแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าซี่ซะเงินเดือนข่อยหลายกว่ายูทูบเบอร์อยู่เลาะๆนี่นะ
แม่น อืมแม่นพี่น้องเอ้ย
หลายกว่าหมู่ข่อยสิว่าซี่ซะ
เราก็อันนั้นอยู่แล้ว
อืม
ว่าซี่ซะเนาะ
ข่อยได้หลายกว่าหมู่แถวนี้ อืม เพื่อนข่อยใช้จ่ายเงินหลายก็จริงแต่ช่องข่อยมันได้หลายว่าซี่ซะ
เราเป็นส่งหลักๆแถวนี้
อันแล้วก็ อ้นก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นี่แหละที่เหนียวแน่นแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้ก็ขอบมกขอบใจ มีอยากมีกินคู่มื้อนี่ก็บ่ได้ประมาท เอฟ ซี ได้ข้อยบ่ประมาท เอฟ ซี
ว่าเนาะผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเนาะเฮาก็แพง
คนเบิ่งโฆษณาเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ที่ผ่านมาเพิ่นช่วยเหลือข้อย ในด้านที่ข้อยขาดว่าซี่ซะจนกระทั่งมายืนอยู่จุดนี้เพิ่นก็หยุดทุกคนหยุด ว่าเออนางอ้นเห็นเรามีพอเพียงแล้วก็บ่จำเป็นจะให้เราแล้ว อันนี้ข้อยเข้าใจพี่น้องเอ้ย
เฮามีแล้วเด้
บ่แม่นว่าเจ้าพอหาได้อยู่มีอยากมีกินก็ยังไปคอยถ่าเงินเขาในถุงเขาอยู่บ่แม่นได้พี่น้อง
เออเหลือกินเหลือใช้ก็ยัง ถูกต้องถูกต้องคนเฮา
โอ้คนเฮาอะต้องต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองต้องพึ่งตัวเองพี่น้อง
แม่นคนนางอ้นเว้าถูกถูก
อืม ต้องพึ่งลำแข้งตัวเองที่มันจะอันยืนที่สง่าที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ผ่านมาเพิ่นก็ต่อแข้งต่อขาให้เฮามีคนช่วยมีคนหนุน ที่ผ่านมาก็
มีเฮือนมีซานอยู่เนาะอบอุ่นครอบครัวมีรถจักร
อืมแม่น แม่น
สองคันแล้วขี่ก็โอเคพี่น้องให้เฮาบ่เป็นหนี้บ่เป็นสินละยา
มันแล้วไวก็เพราะ เอฟ ซีซอยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอฟ
เฮ็ด
ซี ซอยถามว่าถ้า เอฟ ซี บ่ซอยเฮือนนางอ้นสิแล้วบ่ก็สิแล้วก็สิดนอยู่หลายปีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
เฮาก็สิค่อยบืนไปเนาะอ้น
แม่นข้อยคนสู้ซนหาเงินอยู่แล้วเนาะ ถ้าข้อย ข้อยในหัวของข้อยคิดว่าถ้ายืนเงินโดย YouTube ข้อยน้อยลง ข้อยต้องหาแนวอื่น
มาเสริม
คิดข้อยคิดอยู่แล้วบ่เห็นบ่ที่ผ่านมาข้อยเห็นวิวข้อยตกข้อยอยากไปเฮ็ดงานโลด ได้พี่น้อง ข้อยบอกทุกคนโลดว่าข้อยสิไปเฮ็ดงานข้อยเห็นวิวข้อยตกแล้วข้อยอยากไปโลดได้ข้อยสิเฮ็ดคลิปไปนำข้อยก็เฮ็ดเวียกไปนำ ยามข้อยว่างข้อยก็ถ่ายสิว่าซี้จ้ะ ข้อยจะบ่ถิ้ม YouTube
แม่นแม่น
นี่แหละพี่น้อง
ที่เว้าให้ฟังกันเนาะ
อืม
อธิบายให้เข้าใจนำกัน
แม่น
เอฟ ซี ทุกคนข้อยก็ขอบมุกขอบใจ
เอื้อย
เอฟ ซี อันนั้นที่ผ่านมาที่ฮักที่แพงเหนียวแน่นเบิ่งโฆษณาให้เฮาฮักแพงนะอ้นเนาะบ่ถิ่มบ่ปะกันขอบมุกขอบใจเพิ่นฮักแพงนั่นแหละผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเนาะ
อืม อืม แม่นแหละ บ่ได้จากบ้านจากเมือง ดีที่สุดก็คือได้อยู่เรือนตัวเองนี่มันดีแท้ๆน้องว่า
บ่อยากหนีออกจากเฮือนได้เนาะคันรู้สึกว่าเฮาเฮือนเฮาเฮามีความผูกพันแบบ
อืม แต่ก็อยากไปบ่เฮ็ดงานอยากไปแล้วข้อยอยากไปได้
ไปไส อยากไป
ข้อยเห็นอันเขาเจ้าประกาศในเงินเดือนนำ หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแปดก็มีนี่ป้าตัว
เป็นตาไปเนาะ
ก็ตาหาวแท้ได้พี่น้องมันค่าลูกน้อยบ่ค่าลูกน้อยนี่ข้อยเฮ็ด YouTube ไปนำแล้วข้อยสิเฮ็ดเวียกไปนำนะ
เฮ็ดงานไปนำเนาะอ้นเนาะก็โอเคแล้วเนาะเงินเนาะพอใช้พอจ่ายเหลือใช้เหลือจ่ายโฮมไปซื้อรถใหญ่เนาะ
อืม นั่นแหละ อืมว่า ถ้าน้องเมฆใหญ่ก่อน น้องเมฆใหญ่เข้าโรงเรียนแน่ก็ยังสบายแน่หมอน อันนี้เอื้อยผู้เราอันนั้นฮู้พวงมาลัยหั้นนะเราเคยคอมเมนต์ดีอยู่คอมเมนต์ให้กำลังใจดูอยู่บางครั้ง เราอาจจะบ่เข้าใจก็มีข้อยหากะตื่นเฮ้ยข้อยยังบ่ได้ได้เกลือดอกเจ้าเกลือโลด นี่แหละ ตื่นมากะมาเว้าซะมาแจ๊ะซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับอันแม่น้อยแฟมิลี่
<laughs> แม่น้อยก็มาแต่ดึกๆได้ยินเสียงของเมฆเกตกาดเกตกาดเอาเพิ่นฮ้องหยังเด้ว่าแล่นมาเลยว่ะ
อืม
มานั่งเล่นอ้นแต่เช้ามาถามเพิ่น
ให้ ให้ให้เข้าใจแล้วว่า เอฟ ซี ลางคนฮักเฮาอยู่ฮักเฮาพร้อมกว่าแต่อันเข้าใจอยู่แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะบ่เข้าใจโอนก็มาอธิบายในคลิปนี้เลยเด้อเอื้อยอ้ายป้าลุงบ่สุขุสุคน
เดี๋ยวคลิปแม่น้อยก็สิไปอธิบายคอมเมนต์หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อหลายอยู่แต่มีบางคนว่าถ้าส่งน้องกลับไปแล้วห้ามพูดถึงน้องข้อยก็บ่อยากพูดถึงดอกแต่ว่าข้อยสิตอบคอมเมนต์เพิ่นถามมาเนาะ
อืม แม่น
แม่นบ่อ้นเนาะเฮาก็สิไปตอบอยู่คลิปข้อยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ตอนนี้เว้าคลิปน้าอ้นก่อน
นางทองน่ะ ที่ผ่านมาข้อยบ่ได้เว้าหลายเด้อเราเป็นคนมือไวเราเป็นคนขี้ลักมาเฮือนข้อยจังได๋ลักอันนั้นลักอันนี้ของลูกสาวข้อยพี่น้อง
โบผม
อืม
โบผมกิบผมบ่เอามา
ข้อยข้อยบ่เว้าซื่อๆข้อยบ่เว้าเพราะว่ามื้อนั้นที่เว้าออกมาก็มันกระเทินเพิ่นลักเกิบไปแล้วนะพี่น้องก็เลยเว้าเรื่องตุ๊กตาลูกข้อยขึ้นมาเนาะ
นี่เด้
เรื่องเพิ่นลักหาลักนี่
โตอ้นส่งให้เบิ่งนี่เด้ก็มีหลักฐานนะพี่น้องนะ
เพิ่นลักอันตุ๊กตาไปแล้วเพิ่นเฮือนข้อยเพิ่นมีกล้องวงจรเนาะพี่น้อง อืมขนาดมันมีกล้องว่ะเราเรารับรู้อยู่แล้วว่าเฮือนข้อยมีกล้องข้อยต้องเห็นเราก็ยังกล้าเฮ็ดเนาะเอามีดมาตัดผมลูกตุ๊กตาลูกข้อยนางทองน่ะข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเราเป็นคนแนวใดคันว่าอยากได้เอิ้นอันเจ้ามีจักโตบ่นางลุงเอ้ยแล้วเจ้าปั้นข้อยแหน่ข้อยก็อยากลิ้นอันโตเก่าของเจ้าหั่น
เด้หลัก
อืม
หลักเอาไปเสื่องอยู่แจเฮือนข้อยละเด้
เบื่อแล้วให้ข้อยเด้อก็บ่ว่าเนาะขอกันได้อันนี้น้องลุงเราบ่แม่นคนขี้ถี่ได้พี่น้องอืมตุ๊กตาตัวนั้นล่ะเพิ่นได้มาจากอันป้าเพิ่นป้าเพิ่นซื้อให้พี่น้องเอ้ย
แพงกว่าตุ๊กตาตัวนั้น
มันก็บ่แพงปานใดดอกแต่สำหรับคนอันทุกข์คนยากมันก็ต้องแพงแหละพี่น้องเอ้ย
ร้อยกว่าบาทบ่
สามร้อยห้าสิบเออสามร้อยห้าสิบหรือสาม
ตัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
หรือสามร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละพี่น้องมันผมดกๆนะตุ๊กตานะที่มันมีสุดงามๆนะพี่น้อง
แบบถึงเออ
อืม
แพงเติบได้น่ะ
ผมมันก็งามแล้วตื่นมาแล้วผัดชีวีผมเออก่อนไปโรงเรียนได้ลูกก่อนอืมนอนก็ยังเอานอนนำเราเห็ดบนนอน
โอ้ อืม บ่แม่นเราอยากเว้าให้เด็กเด้อเนาะอ้นเนาะ
เราเห็ดบนนอนให้ตุ๊กตาเราอีกข้างๆบนเราอืม
เราก็สิเกิดความคิดอยากได้อิจฉานางลุงบ่หรือว่าแนวใดนี่แหละพี่น้องเราบ่อยากหาเรื่อง
อืม เขาก็บ่จัก
เอาใส่ร้ายป้ายสีเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮาสิร้ายเราเฮาสิอันนั้นอาฆาตเราเฮาสอนในความดีคือ
บางครั้งแบบ แม่น เฮาสอนได้พี่น้อง
เอฟ ซี ว่าอย่าพูดถึงเลยอย่าใส่ร้ายเด็กเลยบ่ได้ใส่ร้ายเด็กเด็กเฮ็ดผิดก็คือผิดเด้อพี่น้องเด้อถูกนี่ก็ว่าถูกเนาะ
อืมบ่ได้ใส่แม่น แม่นเราเฮ็ดผิดเราก็ต้องยอมรับ
เรื่องดีเรานี่ก็มีอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าสิมีแต่เรื่องเออ
แม่นแต่ความสุขบ่เรื่องบ่ดีเรื่องความมัน
เออเรื่องดีเราก็มีอยู่
บ่ดีของเราอะนะ
เราก็รู้จักอันเราบ่อ่าเราฟังความแต่เวลาเราบอกเรื่องดีเรา
อืมทุกคนเกิดมาก็
คือเราเอาใจแล้วเราเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เห็นในตานี่เฮ็ด
เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็มีกันทุกคนว่าสิซะ
อืมเฮาก็บ่แม่น แม่นๆ
ข้อยก็ยังเฮ็ดผิดมาก็ตั้งหลายเทื่อ
แม่น
ซั่วมากก็ตั้งหลายเถื่อ
ความผิดพลาดของคนเรามันต้องมีเนาะ
แม่นแต่ว่าเราก็ต้องบอกกัน
บ่ได้ติลาวดอกพี่น้อง
ทุกคนมีสัวมีพิษมีถือกันทั้งนั้นแหละ สัวสิเฒ่าเนาะว่าสิซะ
เออแนวมันได้อุ่นเลยสารพัดอย่างได้
อืม
ยังน้อยยังหนุ่ม
บางทีเขาก็ อยากบอกเนาะเขาเป็นเด็กน้อยแต่ซ้ำนี่ก็เราอาจสิควรคำนึงถึง
แยกแยะ อันน่ะสิ่งที่
ถึงความอัน เรากับนางลุงแล้วก็ นางลุงเราผัดมีแม่ดูแลว่าสิซะ
อืมแม่นเลย
อีหยังขาดแม่พันหาให้ ส่วนนางทองเราบ่มีไผองก็เห็นใจอยู่แต่ว่าบ่ให้รักว่าสิซะ
อยากได้เลยขอเนาะ
อืม ก็เห็นใจอยู่ว่าเราอยากเล่นกับตุ๊กตาหรือว่าอยากเล่นอันนั้นน้ำนางลุงอย่างซี่ มาเล่นได้มาเล่นเนาะแต่เก่าคอยซื้อของเล่นมาให้ลูกคอยอยู่หน้าเฮือนก็
ก็เล่นนำกันอยู่นี่
เล่นน้ำกันได้ อืม
เล่น
เล่นได้เล่นเล่นแล้วแล้วก็เมื่อของเฮือนแปะกันสำนี้
เออ ลุกมาก็เห็นหน้ากันโลดจักสิว่าแนวใด
ก็จะบ่ได้เล่นนะมันคนละเวลาน้องลุงเราก็ไปโรงเรียนแล้วก็เราก็เรียนเพิ่มจังซี่เราก็มาเราก็ค่ำแล้วแล้วบ่ได้เล่นน้ำกันพักหนึ่งเราก็บ่ได้เล่นของเล่นน้ำนางลุงเนาะ
แม่นล่ะ
อืม เราก็เป็นคนมักเล่นกระโปะกระป๋องได้นางลุงก็ได้
อืมก็คือกันเขาเล่นของน้อยเขาเขาเอาสิ่นขึ้นกกไม้กกมันเขาเล่นนำกันค่ะ
เล่น อืมในของคนน้อย อืมเฮ็ดเป็นถ้ำเป็นหยังเขาก็หมุนเขาเนาะเด็กน้อยเฮ้ยข่อยก็เคยเฮ็ดแต่ข่อยเฮ็ด
แม่น คำว่าเออก็แม่นแหละ
เฮ็ดเป็นถ้ำพุ่นละไปป่าพุ่นละป่าหญ้าคิ้วนั่น
คือคือเฮ็ด
มองตัวได้ดกๆนะเฮ็ดเฮือนอยู่นะหั่น
เฮ็ดเฮือนอยู่เออ เฮ็ดเฮือนอยู่เนาะ
ฮักขดหญ้าคิ้วปูทางในแล้วก็เฮ็ด
ก็คือนะความฝันว่าเฮือนข่อยสิเป็นแนวนั้นแนวนั้น
มุง โอ้ยเฮือนข่อย
คนเฮาข่อยก็เป็นได้เข้าป่านั่น
เข้าไปเป็นสิบคนใช้เฮือนมึงแล้วหรือว่าเฮือนมึงงามบ่ซั่นจังซี่นะเว้าขึ้นไปแล้วก็อยากหัวเนาะพี่น้องเด็กน้อย
อา หากชีวิตข่อยมีแต่เข้าป่าได้อ้นเลย ไปหา เฮ็ดเฮือนอยู่ป่าแล้วเออดังไผเอาหมากหินเอาเอากระป๋องนมมาต้มหอยหน่วยหนึ่งในกระป๋องมันพอจะหอยหอยกระต่ายมันใหญ่เนาะ
เข้าป่า อืม อืม
ต้มหอยหน่วยหนึ่งก็ได้กิน
ตอนยังน้อยหั่น
ทุกข์ได้ชีวิตข่อยทุกข์แฮงได้
อยู่อยู่กับตะเกียงได้บ่มีไฟฟ้าได้ หาเขียดหาก็บ่บ่มีค่ะ
มีอยู่ทางนั้น
มันกันดารมันผูกเฮาอยู่น้ำโพเฮา
มีเฮือนข่อยมี เออ
ไปทางขี้ซี่ตื่นมาไปทางขี้ซี่มาขายโลละโลละอันหกพันกีบ
ข่อยเอาไปเก็บหอยเก็บแมงแคงขาย แมงแคงป่าเอ้า
กับ คุจิโร่พี่น้อง
สิบสี่เลย
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปแกะเผือกพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจผู้ลางคนที่ว่าอันบ่เข้าใจเนาะเพื่อนอ้นน่ะบ่ว่าอ้นอยากซื้อหมึกซื้อกุ้งอิหยังมากินก็ มีเบิดหั่นแหละพี่น้องพอได้กินอยู่ ถึงสิอันบ่รวยคือบ้านคือเมืองหมู่แต่ก็ ลูกบ่ได้หิวเนาะ
แม่นางจอยฮะ
นั่นเด็ก มื้อนี้เพิ่นก็อยากกินปลากระป๋องนี่พี่น้องเอ้ย
เด้เฮือนมาเฒ่าน้อยเด้เออเอามาเลยเด้
เพิ่นซื้อปลากระป๋องมาไว้มื้อนั้นเด้ซื้อปลากระป๋องมาเพิ่นว่าแม่มื้ออื่นเฮากินปลากระป๋องเด้อเห็นปลากระป๋องเด้ ไปกินปลากระป๋อง ซี้นหมูก็กินนะก็จะเห็นอยู่เนาะในคลิปเพิ่น เอออยากกินหมึกก็ซื้อมากินอยากกินกุ้งก็ซื้อมากินนะขอเขาแต่ลูกเอ่ยเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหละเลย สั่งละหวานเนี่ย
บางทีลูกเฮาก็บ่อยากว่าสิซะอยากแต่ของที่ว่าคือคือสิบ่มีราคาเนาะ
เขาอยากของปลาเป็นบางครั้งก็อยากกระปูอยากหอยไปเด้อคนเฮา
ทุก บ่ อืม ผู้ลางคน
เฮาก็คือกันนั่นแหละเฮายังคิดแนวนั้น
ก็คิดว่าเออกินกับปูนาอุ้ยมันคือสิเบิดเงินแล้วเอาไปเสริมสวยเบิดอ่าพอนี่มีอยู่พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่เนาะโอเคเนาะขอบมกขอบใจที่คอมเมนต์เข้ามาก็ได้มีแนวเว้าจ้า
<laughs> ขอบใจหลายๆ